เราได้ติดตามขณะนี้เนี่ยการเยียวยาก็ ยังไม่เป็นไปตามที่เราเสนอเลยนะครับ และที่สำคัญได้มีการกำหนดมาตรการที่ยุ่งยากซับซ้อน ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ เป็นการกำหนดมาตรการที่ยุ่งยากซับซ้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยแบ่งประชาชนเป็นสามกลุ่มกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการหรือเรียกว่าบัตรคนจนสิบสี่ล้านคนเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่ เคยเข้าโครงการรัฐเรื่องของคนละครึ่งหรือเที่ยวด้วยกันก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่ม ที่ไม่มีสิทธิ์ในสองกลุ่มนี้ และไม่เข้าเงื่อนไขข้อห้ามของรัฐ นะครับเช่นอายุต้องสิบแปดปีขึ้น มี เงินนะครับรายได้สุทธิในปีภาษีที่ผ่านมาในสามแสน และมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันในปีนี้ไม่เกินห้าแสน อันนั้นเป็นเงื่อนไขที่คนได้คนกลุ่มนี้นะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ย มันมีปัญหามากเพราะฉะนั้นพรรคเราเองได้เรียกร้องไปว่าหนึ่งนะครับ กรณีถ้าคุณมีมาตรการที่ยุ่งยากซับซ้อนเช่นไปลงทะเบียนโดยการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ย นะครับโทรศัพท์อัจฉริยะเนี่ย ก็ ต้องเร่งดำเนินการและก็คำนึงถึงกลุ่มที่ไม่มี โทรศัพท์ ที่เป็นสมาร์ทโฟน ที่รัฐออกมามาตรการว่าให้ไปลงทะเบียนกับแอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยนะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ไทยชนะเนี่ย แล้วก็ต้องไปเปิดแอปพลิเคชันเพื่อรองรับก็คือแอป เป๋าตัง อันนี้เป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้มากก็เรียกร้องครับว่าควรจะเยียวยาตามหลักการเดิมที่เราเสนอก็คือให้เป็นเงินสด ให้เป็นเงินสดให้ครอบคลุมและทั่วถึงนะครับสำหรับเรื่องเรื่องการเยียวยา